เพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อน เออ เพื่อนเป็นไรเพื่อน
โอ้รู้สึกมันมันรู้สึกมันแบบมันฟินแปลกๆโอ้มันฟินแบบไม่ไม่ไม่อยู่แล้วไม่ไม่อยู่แล้วไม่ไม่อยู่แล้ว โอ้ย โอ้ หมุนห้ามาโรหมุนติว ล่ะเออ เฮ้ยรู้สึกผมเป็นบ้าแปลกๆอะมันมันโคตรจะสบายในชีวิตผมเลยอะมันสบายมากๆแบบไม่มีมันอยู่เลย เพื่อนขึ้นเป็นอะไรอะ
เออ เออเออเมื่อกี้เพื่อนเพื่อน น่ากลัวมาก
ฮะไปขึ้นเป็นอะไรนะ
เพื่อนคุ้มข้างอยู่ดีเพื่อนก็คุ้มข้าง ทำไมอยู่ดีเพื่อนก็คุ้มข้างนั่นเหรอ
ต่อไปท่าต่อไปท่าคือแบบนี้